สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้เลยนะคะทุกคนนี้ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะทุกคน ใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ดูตามนี้ได้เลยนะคะสนุกแน่นอนสนุกมากเนี่ยเราเล่นจนแบบซื้อของพวกนี้ได้แล้วนะไป ไม่เอาดีกว่า ทีนี้ต่อไปนะ เก็บตัวพร้อม ลุย ว้าวเป็นผีตัวนี้เลยตัวเดิมเลยพร้อมพร้อม อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง ได้แล้ว เฮ้ยอันนี้มีเพิ่มเงินอันนี้ไม่เพิ่มเงิน อุ้ยแต่ว่าด้านล่างก็มีเอาด้านล่างดีกว่านะนน ไออันนี้ก็คือเอาไว้เพิ่มเงินได้นะคะทุกคนนี่มันจะมีอุปกรณ์ใส่ให้เราแบบนี้เลย อันนี้เอาไว้หาตังค์นะคะทุกคนสามารถอัปเกรดได้ แล้วก็อย่างอื่นก็คือดูตามเลยนะคะเพราะขี้เกียจอธิบายแล้ว โอเค2 บาท เฮ้ยผีอยู่นี่ นี่ผีอยู่นี่นี่ ว่าเดี๋ยวมันบังเนาะเราไว้ตรงนี้ดีกว่า ต้องซื้อปืนเอาไว้ด้วยโอ้เดี๋ยว โอ้ยน่าจะบัง ซื้อปืนเอาไว้ แล้วก็ซื้ออันนี้ไว้ด้วยนะคะมาลุ้นกันว่าจะได้อะไร โอ้ย ยิด ได้นี้เลยเหรอ เฮ้ยเกินไปเปล่าพี่เกินไปเกินไป พี่ก็ให้มาเกินไป ดูสิ่งที่เขาให้มาทุกคนดูสิ อุ้ย ดูสิ่งที่ให้มา แป๊บเดียวซื้ออันนี้ได้แล้วอะ เดี๋ยวก็อัปเกรดได้เลยนี่อัปเกรดได้เลยนี่ เล่นง่ายแบบ4 เท่าอะ ชนะแล้ว ง่ายไปเป้า คือผีมันยังเลเวลน้อยอยู่นะคะทุกคนไม่ เราเหลือแค่อันเดียวเลย
จะกลับก่อนนะ
ครับครับโชคดีครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะพี่มีฝัน พี่มองผลอะไรให้เต็มไปหมดเลย
อืม
งั้นเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้นะคะเราจะเล่นเป็นโหมดที่อันนี้จะเหมือนอันนี้เลย
เอามารถอะไรอ่ะ
รถมอไซค์มา
เขาจะสุ่มนะคะทุกคนมีจะเหมือนกันเลยนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้มาหาเราดูเนี่ยแล้วก็
แต่แค่ คนละโหมดกันไป
ไม่ได้มานานแล้ว
ใช่
ว้ายจะได้อะไรฟรีเนี่ย
มาเมื่อวันเกิดเพื่อนเมื่อวันที่14
งั้นเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะทุกคน
เรายังไม่ได้มาแล้วก็ให้อาทิตย์มาอาทิตย์วันอาทิตย์ละหน
ไป เป็นโหมดผีนางฟ้าไม่เอานะคะเราจะเอาโหมด
ผมมาเมื่อปีที่แล้ว
ใช่
น้ำแข็ง
สิวมาถึงก็ป้ากลับไปแล้วแล้วก็
ฮอมอจับไปนะไปนะ
มาวัน มาเดือนพฤศจิกา
ค่ะพี่หมองว่าป้าเพิ่งกลับไปเมื่อ
นี่ไงแผนที่น้ำแข็งและหิมะ
อ่านั่น
ตะกี้ว่ะ
ชิพี่อัดอยู่ใช่ไหมอัดอยู่นะ เต็มตัว ลุย มีอะไรไหมเนี่ย พื้นที่น้ำแข็งมันจะไม่ค่อยมีของดีๆให้เท่าไหร่นะคะทุกคน มีอะไรบ้างเนี่ยฮะอุ้ยเนี่ยของดีด้านบนเราเลยอันนี้ด้านล่างมีอะไร มีอะไรด้านล่างมีอะไรอะฮะไม่เจอนะทุกคน อันนั้นไปก่อน อุ้ยอุ้ยเราอยู่ข้างผีพอดีเลยว้ายว้ายเชื่ออะไรไงเชื่ออะไรไง ปิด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 ก่อน โอ้ยกว่าจะได้ อันนี้ก็คือสามารถ ทุกคนเห็นนี้ไหม อันนี้ก็คือเอาไว้ซ่อมประตูระหว่างผีมาแต่ว่าอันนี้ก็จะต้องมีคูลดาวน์แต่ว่าอันนี้จะซ่อมได้ตลอดเวลาแล้วก็เลยเลือกมาอันนี้นะคะทุกคน ด้านล่างมีอะไร ตู้แช่เย็นโอเคก็ดีอยู่ เราอันนี้ดีกว่าเนาะอันนี้มันใกล้กว่า ดูกันว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะคะคราวนี้ ได้แหละคืออะไรอุ้ยเพิ่มเงินเหมือนกันแต่ว่าทีละ1 บาทก็ยังดีทุกคน เล่นยากแล้วเล่นยากแล้ว แต่ดีนะมีอันเนี้ยมีเนี้ย เล่นง่ายขึ้นอยู่ อุ้ยมันมา เสียนั่นไงนั่นไง
30
ใส่ปืน มี2 อันเลยทุกคน แล้วมันอยู่แล้วบ้านเราดันอยู่ใกล้นี่ด้วยดิใกล้ไอจุดสปอนมันนะไม่ใช่จุดแล้วจุดสปอนมันจะมีหลายที่แล้วมันสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วย ยิงมันก็ไม่ ว้ายเพื่อนคนนี้ก็น่าสงสารนะคะมีปืนเลเวลหนึ่งแต่ประตูเขาอัพแบบสุดยอดอะ เตียงนอนเรายังอัพไม่ถึงไหนเลยทุกคนทำไงดี ทำไงดีทำไงดี ประตูเราเพิ่งเลเวล3ทุกคนประตูเราเลเวล3อยู่เลย มันก็เลเวล3แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี ให้พี่200เองนะต่อไป64 บาท64 บาทเร็ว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 เอานี่ไงนะ64 บาท64 บาทเร็วเร็ว64 บาทเร็วเร็ว แฮะ เล่นยากอยู่เด้อเล่นยากอยู่เด้ออุ้ยห้องนี้ตายเร็ว อุ้ยอุ้ย ห้องนี้ ห้องนี้เชื่อมไปไหนนี่เขาทำไมเขาเอาไป16นะไวจังอะ อุ้ยอุ้ยเอาไป16ไวจังอะโฆษณาปันนี้โฆษณาปันนี้ เหลือ100เราจะไม่โฆษณานะคะทุกคนยกเว้นตอนที่กรณีแบบ ฉุกเฉินจริงๆแบบเลือดมันใกล้ลดอันนี้ก็ cooldown อีกอันโอ้นู่นนี่นะ cooldown แล้วก็จะโฆษณาเพราะทุกคนที่โฆษณาเลือดมันจะเพิ่มเข้ามาเต็มนะคะทุกคน แปด นี่อัพสูงๆไปเลยเลเวล4ประตูเราก็เลเวล5นะทุกคนประตูเรา แต่เดี๋ยวนี้จะไม่บอกเลเวลนะเนาะก็ลืม ไหนมีอะไรมั้งนี่ ก็บ่าวหลวงผีหายไปไหนแล้ว เอ้า สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย